ระแวงว่าหัวหน้า
นั่งท่านี้อยากขอหวยจังเลย
เห็นผมเป็นอะไรเนี่ย
เออเหมือนพ่อปู่อะไรสักอย่าง
แอบดู
อุ้ยระวัง เดี๋ยวหนามนอกไปโดนหนามในครับ
หนามในผมโกนเตียนหมดแล้ว
เฮ้ยนอนจะนอนก็นอนให้ดีชาดีๆ
นอนอะไรหนูไม่ได้นอนหนูแอบดูเขาอยู่
ดูใคร
หนูดูผู้ชาย โอ๊ยตด
เอาอีกแล้ว
อะไรวะเนี่ย
ตดใครไม่รู้กูเหยียบแตกไปแล้ว
นี่ไอ้หน้าสะเก็ดตดหุบปาก โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อะไรนะ เออหล่อมาก เท่มากเราพูดจริงนะ
ใคร
ผู้ชายชุดสีชมพู
ไม่คุยกับใคร
หนูคุยกับน้องสาวหนูอยู่อ่ะ
คุยกับน้องสาว
ใช่ค่ะ
อุ้ยน้องสาวชื่ออะไรอ่ะ
น้องหนูชื่อว่าน้องข้าวหลาม
น้องก็
จริง
อะไร เป็นไร ล้างปากสิ
อะไร แกเป็นอะไรฮะ
คุยกับใคร
ไม่ต้องมาทำปากจุ๊บจิ๊บหรอกเขาไม่ได้คุยกับแกเขาคุยกับน้องเขารู้เปล่า
อ๋อมึงคุยกับใครเนี่ย
น้องชายฮะ
มีน้องชายเขาด้วย
ครับ
โอ้โหเขามีน้องสาวต้องมีน้องชาย
อ่ะผมก็ต้องมีน้องชาย
น้องชายชื่ออะไรล่ะ
สละ เจ๊อยากตายอยากตาย นี่จะตายตั้งแต่ปอกแล้วมึง
เลือด
ด้วยความรีบ รีบเนาะ
ล็อกนี้มันลุ้นดีว่ะ วันหลังขอของกินง่ายๆหน่อยไหม
ครับ ครับครับ
ครับเอาเลย
เอาเลยเดี๋ยวเราเอา
ขอบคุณครับ
คุณนะคะ
เขาเห็นพวกเราอายุเท่าไหร่กันวะ
ให้
ให้แต่ละอย่าง
ได้
เอาแหละคุณคะ เราจะหันหน้าไปให้เธอเชยชมหน้านะ
ครับหันหน้ามาเลยครับ
แต่เธอห้ามไปไหนนะเธอต้องอยู่ตรงนี้
ครับ
อันนี้เท่าไหร่ วัน
กูไปตั้งแต่วันแรกแล้ว
วันไปเลยถ้าเธอพูดว่าไปเลยก็คือไปเลยอย่ามาลังเลหัวใจ อย่ามาลังเลหัวใจ
กูก็ไม่อยู่หรอก
ไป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 ชิ
มึงอะไม่ได้เป็นไรหรอกมึงอะกวนต้นตีน จำคำกูไว้นะ
จะรักษาได้ไหม
โอ้ยาก สักวันจะโดนศิลปินฝ่ายชายลุมกระทืบมึงจำคำกูไว้
กูมาดิครับ
ตัวต่อตัว
นะ
เลยครับ
ชอบ กูไม่อยู่มึงหรอก ไม่ได้พิศวาสมึงเลยค่ะ
กูก็ไม่ได้อยากให้มึงพิศวาสกูค่ะไอ้หน้าไม้ไอ้หน้าเหม็นไอ้หน้าควาย
แล้วแต่มึงจะด่า
ไอ้เจ๊กเลี้ยว
อะไรคือเจ๊กเลี้ยว
ไอ้เจ๊กเลี้ยว เจ๊กเลี้ยวนั่นแปลว่า แค่นั้นแหละ
อันนี้มึงเลี้ยงข้าวเขาปะเนี่ย เสียงดังกว่าใครเลยเจ๊กเลี้ยว
เอาไป เอาไม่อยากโดนด่า ไม่อยากโดนด่าเดี๋ยวกูคิดก่อน
ว่ามาว่ามาโอ้ยจ๋าจ๋า โอ้ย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  โอ้ยป้องปากป้องปาก
เด้ ไอเหื่อยปั๊ม
อะไรคืออะไร
อ่ะเหื่อยปั๊มเท่ากับ
ทีอย่างเงี้ยเนี่ยสามัคคีกันจังจัง เฮยปั๊มอะไรอีก
เอามึงอยากโดนด่าอยู่เนี่ย
เฮยปั๊มอะไรอีก
ชีวิตมึงนะเดี๋ยวกูคิดก่อนเนาะ
คิดคิดคิดโอ้ยยืนเหม่อคิดคิด เอาค้อนป้องปาก
อะไรไปห่างๆที่
อีกรอบนึงมันไม่ได้ยิน
เน่ ไอ หิวเป็นตะคำ
ไอหิวเป็นนะค
เท่ากับ แค่นั้นแหละแค่นั้น
ำแล้วมีหันสะใจนะหันมา
ไปสิ
อะไรอีกอะไรอีก
เขามาสู่ความสำเร็จ
อะไรอีก นี่
เดี๋ยวกูนึกก่อนเดี๋ยวกูนึกก่อน
เออ
ไอ
ไอ้พ้นโศก ไอ้พ้นโศก ถูกไหมเนี่ย
ใช่
ได้
มึงได้ยินได้ไงวะ
ได้ยินได้ไงล่ะเขากระซิบ
ใครกระซิบ
หัวหน้า
อย่า
เปล่าเล่นนี่อยู่
โอ้ยเล่นนี่อยู่
เขาไม่มีเสียงเขาจะกระซิบกูได้ยังไงอย่ามา
ไอ
มึงอะ
เหือยปั๊มไอ้เจ๊กเลี้ยวไอ้พ้นโศก ขอบคุณนะ
ไปซะ
หัวหน้าให้มันด่าผม
เปล่า ก็นี่ไม่ได้ยิน
ฟาดซะกูอยู่ใกล้ๆกูยังไม่ได้ยินเขากระซิบเลยมึงอยู่ไกลมึงได้ยินได้ไง
มึงจะได้ยินได้ไงนู่นมึงหีหลัง
อืม
วาย
อะไร เดี๋ยวถ้าบอกกูทะลึ่งนะมึงโดน
ปิด ก็ทะลึ่งไงนะเขาไลฟ์สดอยู่
กูไม่ได้ทะลึ่งนี่คนราชบุรี
เซ็นเซอร์ทันไหม
คนราชบุรีคนบ้านแพ้วคนจีนเขาก็มีคนแปะหีหลังเนี่ยแปลว่าหูตึง
หูตึง
หีหลังเนี่ยแปลว่าหูตึง
แล้วถ้าหูไม่ตึงอ่ะ
หีไม่ได้ลังไง
ไปซะไปนี่
มึงอ่ะอี ตั้งแต่เช้า
ก็ตั้งแต่เที่ยงอ่ะ
อากาศร้อนด้วย
ช่างมันเถอะ ใช่ค่ะอากาศมันร้อนไม่เป็นไรหรอก ช่างมันเถอะ อันนี้เท่าไหร่ ว้าย หนูจะมีแฟนละ อันนี้เท่าไหร่ สอง สองแล้วก็ ถูกสาม <laughs>
เฮ้ย เอา
เอาแล้วครับ